กูมีเลี้ยงแหวกมายาอยู่แล้วแหวกมายาไปครับผมนะแหวกอีก fadeaway หันหลังไปฟิว จุกเข้าไปครับผมนะ perfect shoot ครับผมนะเข้าอยู่แล้ว3แต้ม
ซากุรุงิ แกไม่มีทางชนะฉันหรอก You know?
แกคิดผิด มาเริ่มดวลกันเลยดีกว่า แกเสร็จฉันนะ หุยะหุยะหุยะชะฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
หุยะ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 ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ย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 เร็วกัน
เฮ้ยเฮ้ย ไปอ่ะ เลยอาสมัครเล่น อ่อนมากโหอะไรวะไอ้หนู สวีดัสสวัสดีครับทุกท่านอยู่กับผมดูดแหนมเดี๋ยวเรื่องของเกม Slam Dunk ที่ทำมาจากอนิเมะ Slam Dunk สุดมันที่คุณได้เคยดูตอนเด็กในครั้งเยาว์วัยในเด็กยุค 90 นี่น่าจะรู้จักกันดีนะครับผมนะตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าเรามี cash ค่อนข้างที่จะไม่เยอะครับผมเดี๋ยวเราไปทำการกดเติมกันดีกว่านะขั้นแรกนักพูดพร่ำทำเพลงนะครับผมนะแล้วเราก็เติมไปครับผมนะเอาล่ะครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้ทำการเติมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะอยู่กันที่ 26,269 cash นะครับผมนะไอ้ cash ตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่าคูปองแล้วกันคูปอง Slam Dunk เนี่ยถ้าหากคุณเติม 3,000 จะอยู่ที่ประมาณ 4935 ได้มานะครับผมและต้องบอกก่อนเลยว่าตอนแรกผมได้ทำการสุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะมาที่วงล้อนะครับผมนะตัวละครนี้ก็คือเซนโดอากิระที่อยู่เรียวนันนะครับผมนะ ผมได้ทำการสุ่มไปแล้วนะครับแบบสุ่มไปค่อนข้างเยอะจนค่าโชคดีของผมเนี่ย162นะจนข้างล่างนี่หมดเกลี้ยงเลยนะครับผมนะก็เลยแบบโกธามึงแล้วเหลืออีกแค่3วันการที่จะได้มึงมาครอบครองจะยากขนาดนั้นเลยเหรอกูอยากจะรู้แค่นี้นะครับผมนะสิ่งที่เราจะต้องการคือคริสตัลนานๆนะครับคริสตัลนานๆเวลาเราได้มาเราสามารถที่จะได้เซนโดอากิระมา1ตัวนะครับผมนะโอเคเรามาทำการหมุน5ครั้ง let's go fucking get เลยดีกว่าครับผมนะขอคนละไลค์ครับผมนะผมเติมขนาดนี้ผมขอคนละ1ไลค์แค่นั้นพอผมไม่ขอเยอะโอ้โหไปกดข้ามมาเลยครับผมนะคริสตัลยังไม่แตกเพราะว่าค่าโชคดีเรายังไม่หายไปไปต่อครับผมสุ่มมาครับผมนะคริสตัลไม่แตกไปต่อครับผมสุ่มมาครับผมคริสตัลไม่แตกครับผมนะไปต่อไปครับผมนะสุ่มมาคริสตัลไม่แตกนี่คริสตัลกูจะเต็มอยู่แล้วงามไส้ขอสักครึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็พุ่งให้ได้เลยไม่ได้เหรอเพื่อนโอ้โห งามไส้เอ้ย มาถึงแล้วก็เอาคริสตัลให้แตกเขาคริสตัลผมล้นแล้วนะครับตอนนี้เริ่มจะล้นแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวขอแสดงความยินดีกับต้อมต้อมโหได้อาคังงิอาคังงิเหรอ อาคาแปะดิครับผมนะ ได้แล้ว ว้าวแวกเข้าไปเป็นไงครับคริสตัลตำนานได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทำการซื้อเซนโดอากิระไปเลยครับผมนะนี่ข้อมูลเซนโดอากิระโป้งซื้อมาครับผมนะเรียบร้อยยืนยันไป Swingman Forward ครับผมนะคือเขาสามารถที่จะเล่นได้หลายตำแหน่งมากๆนะครับผมนั้นเซนโดอากิระเนี่ยเขาเป็นเรื่องของ Swingman Forward นะครับมาดูเรื่องของ skill กันดีกว่านะครับผมนะ ulti ของเขานะครับอันนี้ก็คือเป็น ulti ของเขา ulti ของเขาก็คือจะเป็นหมุนตัว dunk ครับผมเซนโดอากิระที่ครองบอลอยู่จะหมุนตัวเลี้ยงบุกเข้าอย่างรวดเร็วและทำการ dunk อย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งความโกงของเขาเนี่ยโหดมากๆจริงครับผมนะ skill เขาจะมีอยู่2 phase ด้วยกันนะครับผมโอเคก็คือเป็น2 phase ก็คือเป็น power forward กับ point guard นะครับโอเคทำการไปโหมดฝึกซ้อมกันเดี๋ยวพามาดูกันก่อนที่จะไปเล่นจริงนะครับผมนะเลือก skill ในที่นี้ก็คือเขาจะให้เลือกว่าคุณจะฝึกซ้อม skill ไหนนะอย่างเช่นหมุนตัว dunk เนี่ยครับผมนะโอเคเราจะทำการเอาตัวอักษรขึ้นมานะครับนี่ แล้วก็จะมีหนึ่งตัวละครที่ผมอยากจะพามาดูครับผมนะ อันนี้คือผมบอกก่อนว่าผม cos เป็นสกุระงินะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นสกุระงิให้ดูด้วยนะครับ มาดูเรื่องของ skill สกุระงิกันละกันนะ skill สกุระงิก็คือเป็นสกุระงิ dunk บุ้มครับผมนะ <laughs> สกุระงิทำเป็นกระโดดขึ้นสูงจากบริเวณเส้นโยนโทษแล้วทำการ dunk ครับผมนะแล้วก็ skill ต่างๆก็คือจะเป็นลอยตัว rebound ครับผมนะ layup สมัครเล่นที่ผมใช้ไปตอนแรกนะครับในคลิปตอนแรกเลยนะฮะ layup สมัครเล่น แล้วก็เป็นวิ่งครับผมแล้วก็จะเป็นตั้งรับกระหึ่ม <laughs> ตั้งรับรัวๆที่เขาใช้ในการ์ตูนตลกมากครับผมนะ แล้วก็เป็นการปัดบอลคือวิ่งไปกระโดดรับบอลครับผมนะนี่ก็คือเป็นซากุระงิคือเป็น basic พระเอกของเราที่ผมคอสเพย์นะส่วนอีกตัวละครนึงก็คือเป็นมิซึอิฮิซาชินะไอฮิซาชินี่ค่อนข้างที่จะโกงและโหดมากจริงครับผมนะซึ่งท่าไม้ตายของเขาเนี่ยสมัยเขาบอกว่าเห็นไหมท่าไม้ตายก็คือย้อนกลับไปถึงช่วงเวลาที่มิซึอิเป็นผู้เล่น MVP นะเขาสามารถวิ่งได้อย่างเต็มที่และชูสมบูรณ์แบบภายใน30วิซึ่งจะโกงมากทำการเริ่มเล่นเลยดีกว่าครับโหมดต่อสู้ที่ผมอยากจะบอกก็คือจะมีหลายโหมดครับผมนะ 3v3 5v5 2v2 1v1 แล้วก็สร้างห้องเองโหมดสนุกนี่ก็มีครับผมแล้วก็จะเป็นโหมดเดี่ยวโหมดเดี่ยวก็คือจะเป็นโหมดเนื้อเรื่องที่จะทำให้คุณน่ะนึกถึงเขาเรียกว่าเขาจะเผยแบบภาพอนิเมะในการ์ตูนมากกว่า10กว่าตอนนะครับผมนะให้คุณได้ดูได้คิดถึงในครั้งเยาว์วัยนะครับผมนะคุณก็สามารถที่จะมาเล่นได้เพราะว่าเขาก็ได้ของรางวัลมากมายเช่นกันนะครับอันนี้แล้วก็ rank game นี่คือจะเป็นที่สุดยอดมากครับผมนะเราทำการกดเข้ามาครับผมแล้วก็บนขวาคุณสามารถที่จะมาดูโซนแข่งเกียรติยศได้นะครับแล้วคุณก็เลือกว่าคุณอยู่ภาคไหนนะครับผมนี่อยู่ภาคตะวันออกครับผมเห็นไหมครับผมประเทศไทยถ้าประเทศไทยใครโหดสุดก็คนนี้โหดสุดนะครับส่วนระยองใครโหดสุดคือคนนี้โหดสุดนะครับผมนะโอเคมาทำการดูเรื่องของโหมดต่อสู้อะไรกันนะโหมดต่อสู้ก็คือจะเป็น 3v3 ครับผมนะที่จะเล่นกันแบบ basic นะครับผมเราทำการเริ่มจับคู่เลยดีกว่าครับตาแรก let's go ถ้าพร้อมแล้วคือเราต้องรีบเลือกสกุลงิด้วยนะเห็นไหมนี่ตัวนี้สกุลงิเราต้องรีบเลือกเพราะว่าตัวกูอ่ะกูอยากได้ตัวนี้นะครับผมนะนี่คุณสามารถโหลดเล่นในโทรศัพท์ได้เลยครับผมนะจะเล่นง่ายกว่านะครับผมนะเล่นง่ายมากคือกดกึ๊บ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 สนุกด้วยท่านผู้ชมนะครับสนามของโชโฮคุด้วยครับเป็นเจ้าภาพด้วยก็คือแบบสนามมันอย่างนี้อยู่แล้วกูครับผมนะกูเป็นคนรับเราต้องกดจัมบอลนะครับผมนะเพื่อที่เราจะเก็บบอลขึ้นมาเฮ้ยซึบเข้ามาฮึบเราได้ครับผมนะไปล่ามาโอเคเราก็ ทำการกดหลอกครับผมกด A เห็นไหมสามารถหลอกซ้ายหลอกขวาได้แล้วก็ดีครับผมนะฟิวเหยาะเข้าไปครับผมเฮ้ยไม่ได้ ส่งมาให้เพื่อนมันยิงโอ้โหมาถึงยังไม่โดนหนึ่งลูกกูกอริล่ากูกอริล่าโอเคสวยสวยแดดมาครับผมนะหยอดเข้าไปฟิวโบกครับผมนะ2-0 คูณสวัสดิ์เป็นไงครับมาถึงเราก็ได้แล้วและทางบนขวาเนี่ยคือจะมีเป็นแต้มความโกรธแต้ม skill นะฮะคุณสามารถที่จะทำให้ซากุระงิ dunk ได้เป็น skill ซากุระงิ dunk เห็นไหมครับผมนะเอ้ยเดี๋ยวผมตบก่อนครับผมนะกด S เพื่อแย่งบอลเห็นไหมกดตัว D ก็คือจะทำให้ซากุระงิวิ่งเร็วครับผมนะกดตัว A ก็คือเป็นการยืนกันกดตัว E ก็คือเป็นลอยตัว rebound ครับผมนะเนี่ยกระโดด rebound เห็นไหมครับผมนะแล้วก็กระโดดป้องกันกระโดดตบได้อีกนะครับนี่พวกเราปุ๊บไปแล้ว rebound เข้ามาครับผมนะสวยกอริล่ามานี่โอเคสวยขอบคุณมากครับผมนะแดกมาปุ๊บฟึบยิงบิโลเข้าไปฟูโอ้โหยังไม่ได้มาส่งมาเพื่อนเดี๋ยวกูเองโอ้โห เขาเรียกว่า 4-0 ไปที่เรียบร้อยครับผมนะนำไป2ลูกอ่ะเดี๋ยวผมเดินไปตบเลยนะลงไปตบมาเขาจุกหนีกูตบมาได้กูเดินออกมาก่อนครับผมนะส่งให้เพื่อนไปก่อนโอเคจังหวะดีเพื่อนสวยโอ้โหกอริล่า dunk เข้าไปครับผมนะบอมโอ้โห Slam Dunk ของจริงอันนี้คือ Slam Dunk ครับผมนะนี่คือความมันนะครับผมบอกเลยเกมนี้กอริล่ามึงมานี่โอเคกูแดกออกมาหนีครับผมนะแดกมาหนีครับผมนะโลไป โอ้โห เบาๆครับผมนะดักเข้าไปเป็นไงล่ะหนูนี่แหละคือความมันผมบอกเลยมาถึงก็แรงกูตบเอากูกดผิดกดตบมาก่อนโอเคไกล่าสวยไกล่าส่งมาสวยมากไกล่าเราแดกหนีมาครับผมนะโลไปฟิว เหยาะเข้าไปเขาก็สามารถหากว่าใครเป็นเซนเตอร์ก็สามารถกระโดดตบได้เหมือนกันนะคือไม่ได้เป็นต้องเป็นเซนเตอร์ก็กระโดดตบได้ครับผมนะปุ๊บแดกมาครับผมนะผมกด A มาก่อนแล้วก็ทำการกด D นะเพื่อที่นะให้กระโดดโลเข้าไปนะครับผมนะ อย่าเล่นแค่นี้กูก็เหนื่อย skill ของเรามาแล้วเห็นไหมครับสกุลงิ dunk ก็คือเรากดได้ครับผมนะวิสกุลงิ dunk ไปครับผมนะโอ้โหโคตรเท่เลยครับผมท่านผู้ชมมาสกุลงิ3แต้มเองโอเคกู3แต้มเองจิ้ว ปุ๊บโอ้โหมันยากนะให้สกุลงิยิง3แต้มนะท่านผู้ชมเดี๋ยวกู steal มา รอจังหวะโอเค rebound ซุยสุโหมันลูก3แต้มได้ไงวะน่ะเชี่ยกูจะแพ้แล้วน่ะ23 19โอ้ยวิเดียวทันอยู่นะครับผมนะมึงชูดดินั่นแหละจุ๊บโอ้โหลงวะนะเพื่อน ชนะใสๆหัวใจ8ดวง นี่คือเป็นตาแรกเห็นไหมครับผมนะความสนุกสนานเห็นไหมคือท่านผู้ชมได้เห็นความสนุกไปเทียบแล้วเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูอีกผมนะโอ้โหตานี้ก็คือเราชนะแบบเฉียดฉิวมาดูว่าใครจะได้ MVP กันนะครับผู้ชมครับราชา steal เรา steal อันดับ5ครั้ง ราชา steal ครับผมนะต่อไปครับ ดูครับเราชนะเห็นไหมครับผมแล้วก็ MVP เป็นเพื่อนเรานะครับผมนะเพื่อนเราได้ MVP ไปครับผมนะกดไลค์ให้เพื่อนด้วยครับผมนะเดี๋ยวตัวละครต่อไปที่ผมจะเล่นก็คือเป็นมิซึอิเฮียชินะเดี๋ยวผมจะเล่นเฮียชิโชว์แล้วกันนะมา rank ส่วนตัวเลยครับผมนะโอเคเข้าร่วมมาโอสนากังเตสนากังโตสนากังตามารอบนี้มึงเจอพลังแห่งซีไพรเอาละครับผมตอนนี้ทีมเรามีสกุระงิครับผมของเราเป็นฮิซาชินะฮะแล้วก็เป็นเจ้าคาคุตะครับผมส่วนเขาก็มีเจ้ากอริล่ามีโคงูเละครับผมแล้วก็มูราซาเมะครับมูราซาเมะนะครับผมนะ คุณโคงูเระนี่คือเขาจะ three point โหดมากเหมือนกันนะครับอันนี้ถ้าหากว่า ulti เขาแต่ ulti ของเราโกงกว่าก็คือ ulti ของเราอยู่ได้30วิแล้ว three point รัวๆนะถ้าหากเขาส่งให้เราเราก็ three point รัวๆเลยนะครับอันนี้คือโหดสัสๆอ่ะเดี๋ยวรอดูครับผู้ชมเดี๋ยวจะหาว่าผมโม้นี่เดี๋ยวพูดอะไรหาว่าคุยพูดอะไรหาว่าโม้สกุลงี้มึงเอาให้ได้นะเว้ยเพื่อน สกุลงี้มึงเอาให้ได้นะเพื่อนไปเข้ามาโอ้โหเขาได้ครับผมนะเยี่ยมมากครับผู้ชมกูมา steal ก่อนกู steal มึงก่อนละกันกู steal ตบมาก่อนละกันกูพุ่งไปเก็บก่อนละกันโอเคเพื่อนส่งลูกมาละสกุลงี้ส่งมาสกุลงี้ส่งมาสกุลงี้ อย่าหิวดิอย่าหิวดิโอ้โห มันหิวไงสกุลงี้มันหิวไงครับผมนะสวยครับผมนะโอเค rebound ได้ครับผมเดินออกมาก่อนครับผมนะเลี้ยงจ่ายบุกเข้ามาครับผมใจเย็นกูชุดเอาชิวๆกูได้แน่นอนอันนี้2แต้มเบาๆไปก่อนไปเอาชัวร์ก่อนดีกว่านะเราไม่เอา3แต้มครับผมนะเขาจะมี step back shoot เห็นไหมครับก็คือโอกาสที่ทำ3แต้มของเขาสูงมากครับผมนะฮิซาชิเนี่ยนะครับความโหดของเขานะครับอึ๊บเข้ามาโอเคไม่ได้ไม่เข้าอยู่แล้ว3แต้มมึงเข้ายากกู rebound เข้ามาอะไรอีกอริล่าอีกอริล่ามันจะเอาเหรอเฮ้ยจกอีกจกอีกจกมันดิ <laughs> จกไม่กระโดดงับมาเลยครับผมนะอะไรอะไรอีหนูกูเลี้ยงมาครับผมนะ โอเคกูชุดไปครับกลางเส้นเข้าไปดิครับผมนะเบาๆ2แต้มยับเข้าไปเดี๋ยวรอกูเทพยากของ3แต้มกูกำลังจะมาประกบมาก่อนประกบมาก่อนเฮ้ยมันเข้าไปว่ะมันบุกเลี้ยงเดียวว่ะเฮ้ยโอ้โหมัน dunk ว่ะไม่มีใครบล็อกเลยอ่ะไม่มีใครบล็อกได้เลยอ่ะเมื่อกี้ส่งมาส่งมากูมี ulti กูมี ulti ส่งมา ulti กูมี ulti กูมีมึงส่งมาเลยเพื่อน ไม่เชื่อมั่น ulti กูนะครับผมนะ เดี๋ยวต้อง steal ยากเลยครับผมวิ่งเต็มแรงมาปุ๊บโอ้โหอีกอริล่า39วิครับผมนะมัน dunk โอ้โห กอริล่า fucking dunk ครับผมท่านผู้ชม ส่งมากูจะมี ulti อยู่เพื่อนส่งมา ulti โอเคได้นั่นแหละเอาไอ้เหี้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วโทษโทษโทษเพื่อนกูขอโทษไอ้ห่ากูตบมาดิ steal ดิครับ steal ดิครับผม steal ดิครับผมโอเคเฮ้ยโอ้โหมันเพื่อนมันรอรับอยู่ไอ้ห่า steal ดิครับกู steal เฮ้ยกูไม่ได้ใช้ skill เลยเนี่ย30วิกูผ่านไป10วิ20วิเนี่ยงามไส้โอเคตากูละเดี๋ยวกู perfect shoot เลย perfect shoot ครับผมนะเข้าอยู่แล้ว3แต้มนี่คือความโหดผมบอกเลยนะครับถ้าให้กูยังไงก็ได้3แต้มกูบอกแค่นี้ครับผมนะ ขอ3แต้มพอไม่ขออะไรเยอะครับผมนะจริง steal ระยะห่างเกินไปอย่าให้มันเข้าอย่าให้มันเข้าสกุลงิกูยังว่างอยู่สกุลงิสกุลงิ3แต้ม สกุลงิ3แต้ม3แต้มเพื่อนโอ้โห ulti มันได้ ulti ครับผมนะเหยาะเข้าไปโอ้โหพี่ติ๋มกูนะฮะ พี่ติ๋มเหลือ6วิให้กู3แต้มเถอะเพื่อน6วิ4 3 2โอ้โหมัน dunk ไปครับผมนะ ก็ dunk ไปปล่อยไป dunk ไปดิครับผมนะ ส่งมาเพื่อน3วิ3แต้มครับผมนะ perfect shoot เข้าไปอุ้ยเข้าไหมจุ๊บโอ้โหไม่เข้าครับผม สงสัยมันหมด30วิก่อนท่านผู้ชมครับ ทีมเราชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับผมนะ สบายๆเบาๆอะกา อูแต่สุดไม่ได้ MVP กับเพื่อนเรา MVP คุณโจนินครับผมนะยินดีกับเพื่อนเราด้วยแล้วกันครับผมนะไปอีกเกมหนึ่งครับผมนะเป็นเกมสุดท้าย ranking ของเราแล้วกัน let's go ครับผมเอาละครับผมนะของเราเป็นเซนโดอากิระครับผมนะฮงเระและก็ซากุระงิเอ้ยมึงเป็นอลิกูไม่ใช่เหรอทำไมมาอยู่ทีมเดียวกันล่ะลูกของเขาก็เป็นคิงคองครับมิยากิครับผมแล้วก็โคงูเระครับผมนะเจ้าแว่นโคงูเระ3แต้มเดี๋ยวเจอพี่กูทั้งจะ3แต้มหรือกูจะ10แต้มกูทำได้หมดอ่ะกูบอกเลยครับผมเซนโดอากิระความโกงของเขาเดี๋ยวรอดูนะครับท่านผู้ชม โชโฮคุครับผมนะสนามซากุระงิมึงตบไปให้ได้นะ มึง jump ball ให้ผ่านนะเพื่อนไก่ไกล่าไปจัมมาเพื่อน สวนนั่นแหละครับผมนะจังหวะนี้เลี้ยงแหวกมายาแล้วก็ทำการชู layup เบาๆไปเอากูต้องส่งให้เพื่อนมาชิบหายละงามไส้เขามันโดนบล็อกไงครับผมเราโดนบล็อกพอดีโอเคสวยนั่นแหละจังหวะดี rebound มาสวยโอเคซากุระงิ layup ไปโดน rebound อีกโอเคสวยไอ้ห่าเซนโดกูเสียหมดเลยเซนโดกูเสียระบบหมดเลยเอาดีเอาดีเฮ้ยบล็อกไว้ครับผมนะสวยพี่มันสวยอยู่แล้วไอ้หนูกูตบมาครับผมเอามึงจุกมึงจุกกูเหรออีกอริล่ามึงจุกกูเหรอเฮ้ยโอเคโอ้โหมันเข้า 2-2 แล้วว่ะ งามไส้ครับผมงานนี้ มา forward แล้วกูเล่นสาย forward แล้วกันมาเลยมาเลยส่งมาเลยเพื่อนส่งมาเลยเดี๋ยวกูจะส่งเดี๋ยวกูจะยิงให้โอเคสวยนั่นแหละยิงมากสวยมากครับผมนะกู rebound เองแล้วกูชูตเลยครับผมนะ layup ไปเบาๆ ดับเข้าไปอีหนู <laughs> พี่บอกแล้วพี่ของจริงอีหนูมาดิมาดิกูประกบครับผมนะหลุดประกบกูหลุดประกบไปก่อนประกบไปก่อนประกบไปก่อนอย่าเข้าอย่าเข้านั่นแหละกู rebound มาครับผมนะวิ่งออกไปครับผมนะวิ่ง forward forward ดี forward กันครับผมนะมาดิมาดิมาดิเลี้ยงบุกเลี้ยงบุกมาครับผมนะเลี้ยงแหวกมายามาครับผมแล้วก็ปาไปส่งไปสกุลงิมึงอย่ามึนสกุลงิอย่ามึนอย่ามึนดิเพื่อนโอ้ส่งมาส่งมาเดี๋ยวกูจัดให้เดี๋ยวกูยิงให้ก็ได้ สกุลงิมึงไม่ชุดละนั่นแหละนั่นแหละไอ้ติ๋ม กูไม่น่าส่งให้มึงเลยมึงมึนอ่ะเพื่อนนะครับผมนะโอเคเลี้ยงบุกมาครับผมนะปุ๊บเลี้ยงแหวกมายามาปุ๊บโอเคกด E ส่งไปอู่โดนบล็อกครับผมนะงามไส้ละงามไส้ละงามไส้ละกู steal มึงก่อนละกันครับผมนะโอเค layup ครับผมนะเจลลี่ layup เข้าไปอีหนูเบาๆละกันต้องให้พี่ layup แบบชิวๆเหรออีหนูไอผมได้ skill แล้วนี่หว่าเดี๋ยวมึงเจอพลังแห่งหมุนตัว dunk ครับผมนะ steal มาครับผมนะมา steal เฮ้ยกระโดดบล็อกไม่ได้โอเค rebound มาดิครับผมนะวิ่งออกก่อนวิ่งออกก่อนปลื้บครับผมนะโอเคเลี้ยงแหวกมายามาครับผมนะทำการหมุนตัว dunk ฟีฟุบ โอ้โห ยังรอเลยแก โอเคมาเดี๋ยวกูเลี้ยงแหวกมายาเลี้ยงแหวกมายาโลกาพิภพครับผมนะเลี้ยงแหวกมายาไปหันหลัง fadeaway ครับผมฟิว หยอกเข้าไป fadeaway ไม่เข้าซัดเข้าไปดิเพื่อน dunk เข้าไปดิเพื่อนใต้แป้นน่ะเขาเรียกใต้แป้นน่ะหนู ส่งมาโอ้โห3แต้มชิวๆครับผมนะอย่างนี้ปุ๊บเข้าไป แกแน่มากเจ้าแว่นเส้นโกครับผมนะกูวิ่งมาแล้วกู steal ก่อนมันเลี้ยงแหวกมายามาครับผมท่านผู้ชมกูตบแบบอู้หูมัน dunk เลยกอยล่า17-13ยังได้อยู่ท่านผู้ชมไม่ซีเรียสอะไรนี่กูมีเลี้ยงแหวกมายาอยู่แล้วแหวกมายาไปครับผมนะแหวกอีก fadeaway หันหลังไปฟิวจุกเข้าไปครับผมเนี่ย โคตรหล่อเลยแกทำไมกูหล่อจังวะ <laughs> โอเค speed มาครับผมนะกูกันนี่พี่ก่อนกูกันไว้กูกันเอาดิกูกันไว้กูกันไว้ประกบไว้ประกบไว้เฮ้ยโอ้โหมันเข้าได้19-15ได้อยู่เอาดิเพื่อน ส่งมา ส่งมาเพื่อนส่งมาเพื่อนกูมีกูว่าไงมีกูว่าไงเพื่อนมีกูว่าไงนั่นไง ซากุระงิมันเอ๋อมากครับผู้ชมนะครับผมผู้เล่นอย่างนี้มันไม่ไหวครับผมนะเอ้ยกูแย่งมาดิกูแย่งมากูแย่งแล้วคนอื่นได้เดี๋ยวเราก็ชนะครับผู้ชมครับผมนะ เอาง่ายๆนะหากว่าคุณสนใจที่จะเล่นคุณสามารถโหลดได้เลยครับผมลิงก์ด้านล่างใน description นี้เล่นได้ทั้งใน iOS และ Android ครับผมนะกับเกม Slam Dunk ครับผมถ้าหากสนใจอยากให้ผมทำอะไรในเกม Slam Dunk อีกคุณสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้ครับผมนะแล้วก็บอกได้เลยครับผมแล้วเจอครั้งหน้าครั้งนี้จากลาไปก่อนเพียงแค่คุณกดไลค์ Subscribe นั่นก็หมายความว่าคุณนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจอกันนะครับผมนะสวัสดีครับผม วู้ฮู้ ดับ The Sword.
การกลับมาของ Slam Dunk การแข่งขันแบบเรียลไทม์3ต่อ 3 ทั้งครึ่งและเต็มสนาม เกมมือถือ Slam Dunk ดาวน์โหลดรับทันทีข้อมูลซากุระงิฮานามิจิ